สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ต้นบุญ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเพื่อสุขภาพ เหมาะสำหรับผู้รักสุขภาพ ลดปัจจัยเสี่ยงต่อการเกิดเซลล์มะเร็ง ด้วยการฟื้นฟูระบบภูมิคุ้มกัน เพิ่มจำนวนเม็ดเลือดขาว ลดไขมัน ลดอาการภูมิแพ้
เกือบสี่ค่ะ
ถึงกี่โมง
อืมคุณผู้ชมคะเมื่อสักครู่เบรกไปนี่ไม่ทำอะไรเลยดมโอโซนอย่างเดียวค่ะ
ดมโอโซนอย่างเดียวเลย
แล้วก็ให้แบบไอน้ำมันปะทะหน้านะคะเผื่อจะเด็กขึ้นเด็กขึ้นนะคะแต่ทำได้จริงๆนะคะ
คือ อันนี้คือของโบราณ คนโบราณก็จะหุงข้าวตอนเช้าไง
อ๋อ
ยายคนหนึ่งอายุเก้าสิบ
หน้าตึงเลยเนาะ
เช้ามาแกก็หุงข้าวแกก็คนแล้วแกก็ได้กินทั้งน้ำข้าวแล้วก็ได้ทั้งไอน้ำข้าวไง
นั่นไง เห็นไหม
มือแกก็สวยผิวหน้าแกก็สว่ยไง
ใช ความลับค่ะ <laughs> ค่ะ
ใช่ไหม เพราะฉะนั้นตอนเนี้ยตอนเนี้ย
ค่ะ
มันก็เลยต้องกลับมาดูว่ากระบวนการดื่มน้ำเนี่ย
ใช่ค่ะ
ทำอย่างไร
ทำอย่างไรดี
คุณอุ๋ยดื่มน้ำวันละกี่แก้ว
โอ้ยนับได้เลยอ่ะยิ่งแบบช่วงทำรายการติดติดกันบางทีข้ามไปเป็นชั่วโมงก็ยังไม่ได้ดื่มน้ำเลยค่ะ
มันจะเหี่ยวไปเรื่อยๆนะ
จริงค่ะ
บอกเลยนะ
ไม่เคยถึงแปดแก้วเลยอ่ะน้อยครั้งมาก
ทีนี้ถ้าเกิดเราดื่มน้ำเนี่ยมันจะทำให้ผิวพรรณ
ใช่
เราสดชื่น
จริงจริงค่ะ
สมองเนี่ยต้องการน้ำ
บางทีนะไม่ได้ดื่มน้ำแล้วตื้อมากเลยคิดอะไรไม่ค่อยออกพูดผิดผิดถูกถูกก็มีนะคะบางวัน
นะฮะ ทุกอย่างในร่างกายเนี่ยอาหารอย่างแรกอาหารชีวิตอย่างแรกคือน้ำ
ค่ะ อื
แล้วน้ำที่ดีที่สุดก็คือน้ำต้ม
ม อืมเน้นๆเลยนะคะคุณผู้ชม
พอเป็นน้ำต้มปุ๊บหลายคนบอกเหม็นคาว
นั่น
พอเหม็นคาวปุ๊บจะทำยังไงก็ไม่กิน
ก็ไม่กิน นะกลับไปดื่มน้ำเย็นเหมือนเดิมจบ
จบ
แต่วันนี้ค่ะคุณผู้ชมไหนๆนะคะเราค้นพบสิ่งที่เลิศขนาดนี้แล้วแต่ว่าเราต้องมาปรับให้เข้ากับชีวิตเราหน่อยเราจะได้ดื่มน้ำต้มได้ตลอดไป
อือหือ ครับ ครับ
ทำอย่างไรดีคะอาจารย์มีวิธีไหมคะ
ทำอย่างไร
ให้ดื่มได้ทุกวัน
เอาเอาย้อนกลับไปสมัยจักรพรรดิจินซีฮ่องเต้เลยเนาะ
ค่ะตึงตะดึงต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 ึง
นะ สมัยจินซีฮ่องเต้เนี่ยท่านก็ไปนั่งอยู่ที่สนามหญ้า
ค่ะ
แล้ววันหนึ่งเนี่ยยอดชา เนาะ
ต้นชา
มันถูกหนอนกัด
อ้าว
แล้วยอดชาเขียวก็หล่นตุ๊บลงมา
ลงมาในน้ำอุ่นท่าน
ในน้ำอุ่นท่าน
อ๋อโอ้โห
ต้นชาสมัยก่อนเนี่ยสูงเท่าต้นมะม่วงนะ
อ๋อไม่ใช่แบบเตี้ยๆเก็บกันอย่างนี้หรอคะอ๋อ
ไม่ใช่ ไม่ใช่
อันนี้อืมแล้วหล่นลงไปเลยไงคะ
นะ ปรากฏว่า
ท่านก็กินหนอน
ท่านก็เลยถาม
อ๋อไม่ใช่
ห้องเครื่องว่า
<laughs> ค่ะ
ไอ้ที่หล่นลงมาเนี่ยคืออะไร
อ๋อ
ห้องเครื่องบอกว่านี่คือยาอายุวัฒนะ
โอ้
ชาต้นชาใหญ่เนี่ยคือยาอายุวัฒนะ
อ่า
ชาเขียวเนี่ย ในหนึ่งร้อยกิโลที่เด็ดชามาแล้วเนี่ย
ค่ะ
จะได้ชาเขียวแค่หนึ่งกิโลนะ
โอ้โห
เท่านั้นเอง
โอ้โหแสดงว่าแบบมันต้องเข้ม
เท่านั้นเอง นอกนั้นเนี่ยก็จะกลายเป็นชาแดงกับชาดำ
แสดงว่าชาเขียวนี่คือสุดยอด
ชาเขียวเนี่ย
คือเหมือนหัวกะทิเหรอคะ
เอาเขาเขาจะมา บิดรวมกัน
ค่ะ
ปั้นเป็นแท่ง
ค่ะ
แล้วตากไว้ในกระด้งห้ามโดนแสงแดด
ตักลมอย่างนี้เหรอคะตัก
ตากลม
อื
นะครับ
ม
แล้วมันจะใช้เป็นค่าผ่านทาง
อืม
แทนเงินแทนทองได้
โอ้ดูสิคะมีมูลค่าขนาดนั้น
จนกระทั่งญี่ปุ่น
ค่ะ
มาถึงเมืองจีน
นี่
ญี่ปุ่นเนี่ยเจ้าพ่อบอนไซ
ใช่ค่ะเขาเลี้ยงอะไรเล็ก
ก็ ก็เห็นว่าโอ้โหคนจีนนี่มีของดีมาก
ๆค่ะ
ก็คือชา
ค่ะ
ก็เลยเอาชาเนี่ย ไปทำเป็นบอนไซ
ให้มันเตี้ยลงเหรอคะ
เพราะแน่นอน
โอ้โห
<laughs> แน่นอนหนูแม่เนาะ
มันเลยเท่านี้
บางบางอย่างเนี่ยนะเราจะทำอะไรมันจะต้องมีเรื่องของนิยายปรัมปรา
เออ
เอามาเล่าสู่กันฟังเนาะเพราะฉะนั้นพอเป็นนิยายปรัมปราเนี่ยนะครับ
นะคะ ค่ะ
ชอบกองไหน เออชอบกองไหนดีกว่าเอาเอากองเอาเอากองนี้ก่อนดีกองใหญ่ก่อนดีกว่า
อืม นี่ไงนี่อันนี้ อ่ะเป็นใบๆแบบนี้เลยคุณผู้ชมค่ะนี่เป็นชาหลากหลายแบบมากที่คุณอาจจะแบบคุ้นเคยกันอยู่ในชีวิตประจำวัน
เป็นใบใบก่อน เป็นใบใบก่อนดีกว่า อ่ะฮะ อ่ะฮะ อ่ะฮะใบใบใบใหญ่ๆเลยอ่ะใบใหญ่ๆ
นะคะ ใบใหญ่ๆนะคะ
ใบใหญ่ๆเลยอ่ะผม
มองเห็นเป็นใบอะว่าอย่างนั้นเถอะ
อ่ะใบใหญ่ๆอ่ะใส่ไป
นี่
อ่ะอุ๋ยลองดมดู ลองดมดูนะครับลองดมดู
มันก็เป็นชาค่ะ <laughs> มันก็เป็นชานะคะคุณผู้ชม
อ่ะมันก็เป็นชานะเนาะ อ่ะดมดูนะคือจมูกคนเราจะมีการรับกลิ่นสามระดับอันไหนหอมกว่า
ความแตกต่าง หนูว่าอันนี้มันได้กลิ่นชัดกว่านะ
อ่ะวางเลย
อื
วางเลยต่อไปนี้ต่อไปนี้จะเป็นชาแบบนั้นเหมือนกันนะแต่ว่าไม่ได้
ม ค่ะ ไม่เป็นใบแล้ว
ไม่ได้ไม่เป็นใบละ
จะป่นมากกว่าเดิม
จะบดละจะบดละ
ชาเดียวกันแต่บดมานะคะแต่บดมาเมื่อสักครู่แบบนี้นะคะ
ชาเดียวกันบดละ บดละ อ่ะฮะ
อืมทำไม
หอม
ชัดขึ้นหอมขึ้นล่ะเพียงแค่บดเนี่ยนะคะกลิ่นต่างกันเลย
หอมไหมหอมไหม อือ
โอ้ทำไมล่ะแปลกมากเลย
ใช่ไหมฮะบด
หอมขึ้นเลยผู้ดีขึ้นเลยค่ะใช่ค่ะ
อ่าโอเคผู้ดีขึ้นเลยผู้ดีแล้วแล้วตัวนี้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 กับเอาสองตัวสองตัวนี้ดม
ตัวนี้ อ่ะ ดูนะคะนี่ค่ะ
อ่า อันไหนหอมกว่ากัน
หอมเข้าไปอีกอ่ะ
อันนี้ชาเขียว
โอ้เรามีเทสเหมือนกันนะเนี่ย
อันนี้ชาเขียว
<laughs> แต่คุณผู้ชมถ้ามองกันแค่สีมองไม่ออกเลยนะ
อ่าอันนี้ชาเขียวเราเอาชาตัวนี้ใส่ไปในนี้
ค่ะ อ่านี่คือชาเขียวนะดูกันนะคะคุณผู้ชมที่บอกว่าเป็นสุดชอสุดยอดของชาอ่า
นี่คือชาเขียว นะชาเขียว อืม ชาเขียวนี่คือชาที่มันยังสด
ค่ะมันก็เลยยังเขียวใช่ไหม
คือถามว่าทำไมถึงต้องเอามาใส่ในน้ำที่เราจะกิน
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่ามันมีสารแทนนิน สารแทนนินที่อยู่ในนี้มันจะช่วยรักษาอาการอักเสบลดอาการแผลอักเสบ
อ้าว ในตัวเรา
ในตัวเราโดยเฉพาะในช่องปาก
โอ้ โอ้ดีจังเลยอะ
ถามว่าในช่องปากเราเนี่ย
แบคทีเรีย
แบคทีเรียเอ่ยกินโน่นกินนี่เอ่ยใช่ไหม
คราบหินปูน
นะครับ กินโน่นกินนี่เลยเห็นไหมฮะเขียวไหมเขียวไหมเขียวไหมครับนี่คือชาเขียว
ชาเขียวโอ้เขียวจริงๆอะ <laughs> ชาเขียวจริงๆอะ
เห็นไหมครับ
เคยเห็นแต่ชาเขียวสีเหลืองไม่เคยเห็นชาเขียวสีเขียว
เอ้า
<laughs> ที่ขายอยู่ตามในตู้เย็นน่ะ <laughs> นี่ของแท้แน่นอนเลย
นี่ผมบินไปจีนมาเลยนะ นี่ของแท้เลย
นี่แหละชาเขียวมันต้องสีแบบนี้เออ
อ่านี่คือชาเขียวเอาชาแดงใส่หน่อยชาแดง
ค่ะ ไหนดูซิคุณผู้ชมนี่ใช่ไหมคะ
เอาชาเอาเอาใส่ หยิบใส่ไปเลย
หยิบเลยนะคะ
หยิบใส่ไปเลยชาแดงนี่คือชาแดงเอา
นี่คือชาแดงอ่ะไหนขอดูสีสิคะ
ชาแดงมันต้องแดงนะชาแดงมันต้องแดง
ชาแด งแต่แดงแต่แดงแต่โอ้แดงจริงๆด้วย
แดงไหมชาแดง
นี่แน่
อือฮึ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะ
โอเค ทีนี้
หอม
ลักษณะของสองนี่คือเขียวจริงๆไม่ได้ใส่สีนะ
เขียวก็เขียวจริงแดงก็แดงจริงๆเลยนะคะ นี่สีชาเลย
นี่ชาเลย
โอ้โห
นี่ชาเขียวจริงๆนี่คือชาเขียวของจริง
ไม่เคยเห็นเลยนะคะ อืมน่ากินนะเนี่ย <laughs> ค่ะ
นั่นคือชาแดง
ของจริง
อ่าแต่ตัวนี้คือชาดำ
อ่ะมาดูกัน
ชาดำ
โหคุณผู้ชมคะ
ตัวนี้คือชาดำ
ตื่นเต้น
อันนี้คือชาดำ
นี่แค่เห็นสีก็อยากจะดื่มแล้วอ่ะ
อันนี้คือชาดำ
<laughs> นี่คือชาดำ
เวลาชงชาดำจะได้สีนี้
อ๋ออันนี้จะเห็นแบบเห็นบ่อยๆเห็นกันบ่อยๆ
นะฮะ ฮะ
มันต่างกันยังไงคะสามแก้วนี้ยังไม่หมดยังไม่หมดยังไม่หมด
อันนี้ชาไปหมด
ชาไปหมด <laughs> ดีไหมคะชาไปหมดนั่งนานมั้งคะเหน็บเลย
เห็นไหมผมว่ารายการโภชนะบำบัดเนี่ยเนาะ
<laughs> ขอดูสีสิคะ ค่ะ ค่ะ
คือเราจะเอาเนื้อหาสาระของวิชาการอย่างเต็มที่เกินไปเนี่ยผมว่ามันก็
ค่ะ
ผู้ชมก็คงจะไม่ค่อยได้ประโยชน์เท่าไหร่
อืม ไหนมาดูสิคะชาไปหมด
อันนี้คือชาไปหมด
โอ้โห
เห็นไหมครับมันจะออกเขียวผสมแดง
ค่ะอืมแตกต่างกันใช่
อันนั้นของแท้เขียวและแดง
โอ้โห
อันนี้ชาดำ
เราเคยเห็นกันแบบแค่อย่างนี้เลยนะคะแบบนี้ไม่ค่อยเห็น
นะครับ แต่ว่าแต่ว่าชงชาแบบนี้เนี่ย คงจะยากที่จะกินเนาะ
ค่ะ
เพราะอะไรเพราะว่ามันมีฝุ่นมีอะไรต่างๆเยอะแยะมากมาย
สีด้วยสีก็แบบน่ะโลหะอีกอะไรอีกอะไร
อันนี้ของดีนะ
อะไรคะอะไรคะ
อันนี้ของดีนะครับ
มันคือ
มันคือ
อุ๊ย
มันคือ
ของเล่นใหม่
มันคืออะไร
ที่ชงชาปะคะ
มันคืออะไร
มันมันมันคือที่ชงชา
เพราะว่าปกติแล้วเวลาเราชงชาเนี่ยนะครับเราก็จะต้องเสียตังค์
ค่ะ ค่ะ
นะ
ใส่ถุงใส่ถุงอ่า
เราก็ต้องเสียตังค์เนาะเราต้องเสียตังค์
ใส่ถุงแบบนี้ อ่าแบบว่ากล่องนึงมีแบบไม่กี่ซองใช่ไหมคะ
รู้สึกวันนี้ เอ่อ บนบนบนโต๊ะเรานี่จะค่อนข้างที่จะ
เยอะเลยค่ะ
เดือดร้อนนิดนึงเนาะผมเทน้ำวันนี้หน่อยให้น้ำผมอยากให้น้ำเดือดเห็นเห็น
ชอบค่ะชอบ ได้เลย นะคะ
อ่านั่นชาแดงชาเขียว
อ่าชาเขียวนะคะชาดำแล้วก็ชาไปหมด
นะครับชาดำแล้วก็ชาไปหมด
ค่ะนี่สามสี่สี่อย่างแล้วนะคะ
ที่ผมบอกว่าชาไปหมดเนี่ยเพราะว่าเพราะว่าเขาเอาชาเนี่ย
เพราะอะไรคะ
นะครับ
ค่ะ
เอาไปล้างน้ำแล้ว
เอาเหรอคะ
หนึ่งครั้งสองครั้ง
อ๋อ
แล้วก็มาอบ
มันก็เลยไปหมดเลยเหรอคะ
เออแต่ชาตัวนี้เนี่ยมันยังไม่ได้ล้างน้ำ
ค่ะ อ๋อ
มันยังไม่ได้ล้างน้ำ
ถึงว่าแค่ดมก็ต่างเลย
นะฮะ แล้ว เออแล้วที่เขาเอามาให้เราเพราะว่าชาตัวนี้เนี่ยเวลาเวลาที่เขาขายเนี่ยจะแพงกว่าชาตัวทั่วทั่วไป
อ้าวเหรอคะ
เพราะว่าเขาได้ล้างเอา
<laughs> เสียค่าน้ำแล้ว <laughs> แต่ประโยชน์มันไปหมดใช่ไหมคะ
เสียค่าน้ำ <coughs> โอเค
ค่ะ
นะครับอาทีนี้มาดูชาที่เรา
เห็นกันทั่วไปตามท้องตลาด
เห็นกันทั่วไปตามท้องตลาด
ที่ต้องซื้อกันแพงๆนะคะใส่กล่องสวยงาม
นี่นี่คือชา นะครับนี่คือชาที่เราต้องซื้อกัน
อยู่ในถุงนะคะ
ทั่วไปตามตลาด
แล้วก็เวลาจะจะดื่มทีก็ต้องกระตุกเชือกนิดๆดูผู้ดีอย่างงี้จึ๊บๆจิบอยู่ริมสระน้ำอ่ายังไงคะอาจารย์
กระตุกกระตุกเชือกนิดๆดูผู้ดี แต่ชาตัวนี้อยากให้
ค่ะ
ผมอยากให้ ปุ๋ย
ค่ะ
ลองจิบ ตกลงจะจิบทุกอันไหม
อยากลองทุกอันนะ
เอาจะลองไหนก่อน
สีเขียว
เอาลองสีเขียวก่อนเลยลองสีเขียวก่อนเลยอ่ะ
<laughs> ไม่เคยไม่เคยขออนุญาตนะคะ
เราลองสีเขียวก่อนเลยเราสนุกกันมากๆวันนี้เป็นโภชนะบำบัดวันนี้เราพูดเรื่องน้ำเนาะ
ขออนุญาตนะคะ หอมมากหอมมาก หอมมากอ่ะ
ใบเตยไง
อืม
ใบเตยไงใบเตยรู้จักใบเตยไหม
รู้จักค่ะมาทำเป็นชาเนี่ยเหรอคะ
ใบเตย ใบเตยใบเตย
ใบเตยอ่ะเนาะนั่นนั่นน่ะเหรอคะ <laughs>
ใบเตย ใบเตยใบเตย ผมก็รู้จักใบเตย
ค่ะอืมอ๋อค่ะ
น้องใบเตยอาสยาม นี่คือชาเขียว
อืม
นี่คือชาเขียวสดจริงๆอ่ะลองชาแดงดู
อืม แตกต่างนะ อืม ชาแดง ชาแดง
ลองชาแดง
ชาแดง
นะฮะชาแดงจะมีรสที่ออกฝาดฝาด ชาเขียวจะแบบนุ่มๆ
นุ่มๆ อันนี้นุ่มลื่นคออันนี้จะมีแบบจึ๊ดๆนิดนึงที่ปลายลิ้น
อ่ะอันนี้จะฝาดฝาด ฝาดฝาดจืดๆนะครับอ่ะทีนี้ชาดำ
อ่า ชาดำนะคะ อันนี้น่าจะคุ้นเคยอยู่
อือฮึ
เพราะว่าเห็นกันได้บ่อย
ชาดำ
เขาต้องดมก่อนนะ
อ่าต้องดมก่อนโหแสดงว่า อากงอากงสอนมาดี
น้ำเปล่าปะเนี่ย เดี๋ยวก่อน
เออน้ำ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แน่นอน ถูกต้องถูกต้องวางเลยวาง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 เลยวางเลยวางเลยไม่
ทำไมมันแบบไม่ไม่เหลืออะไรเลย ชาไปหมด
ชา นี่คือชาดำ
อืม
อ่ะลองลองชาไปหมดรสชาติจะดีกว่าชาดำ
นี่ชาไปหมด ไม่ได้ดมอ่ะ นี่นี่สูตรเต็มที่ยังไม่ได้กลิ่นเลยนะคะ
อ่ะลองดูลองดูลองดู
น้ำเปล่า
ใช่ไหม
น้ำเปล่า
โอเควิธีการชงชาดำเนี่ยนะครับเขาให้เอาชาดำเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ใส่
ใส่ไปในนี้
อ่า
จากนั้น
ก็วางไปในแก้วค่ะ
ใส่ลงไปในแก้ว นะครับใส่ไปในแก้ว
คุณผู้ชมดูนะคะ
จริงๆผมว่าใส่ไปในแก้วใหญ่ดีกว่าจะได้เห็นชัด
<laughs> ค่ะ ได้เลย
ใส่ไปในแก้วใหญ่อย่างนี้ดีกว่า
เวลาจะชงอ่ะ ทั่วไปทุกๆวันนี้
หนึ่ง เราจะใช้เวลาหนึ่งนาที
ค่ะ
หนึ่งนาที
อ่า
ตรงนี้กินไม่ได้ นะฮะชาดำหรือที่คุณซื้อทั่วๆไปเนี่ยคุณจะต้องเอามาล้างน้ำก่อน
ค่ะ ใช่ใช่ใช่
น้ำนี้เขาไม่กินนะ
น้ำแรกไม่กินเลย
น้ำนี้ไม่กินน้ำแรก
เพราะอะไรอะคะ
ฮะ
มันสกปรกอะค่ะ <laughs> มัน
ไม่ใช่ เนื้อ มันแห้งอยู่ข้างนอกมันยังไม่ออกมา
อ๋อ ก็ทิ้งไป
ชามันยังไม่บาน
อ่า
ชามันยังไม่บาน
นั่นเป็นเหตุผลที่ต้องทิ้งก่อนน้ำแรก
ชามันยังไม่บาน
น้ำแรกทิ้งก่อน
น้ำแรกเรายังไม่กิน
ค่ะ
เราทิ้ง
อ่า
เราเททิ้ง
เดี๋ยวทิ้งไปเลย
นี่เราเททิ้ง
ฟีบนะคะ
นะเราจะกินน้ำสอง
อ๋อ
เราจะเริ่มกินน้ำสอง
ค่ะ อ่ะมาดูกัน
เพราะว่าน้ำสองเนี่ยจะเป็นน้ำที่
เป็นชาแล้ว
เป็นชาแล้ว
อืม
ซึ่ง จะมีกลิ่น
อ๋อเหรอ
ของชาแดงออกมานะครับ
อ๋อถึงว่าเมื่อกี้
กลิ่นของชาแดงออกมานะครับโอเค
อ่ะ มาดูกันนี่นะคะ
อ่าเราจะกินน้ำสอง
วาบเขาให้ นี่แหละค่ะ น้ำที่เรากินแล้วนี่ก็คือเป็นชาปกติปกติทั่วไป
เป็นชาปกติทั่วไปนี่แหละ
ที่เราชงกันแบบนี้นะคะ
ชาปกติทั่ว แล้วก็ ที่เราใส่ตัวนี้เนี่ยเพราะอะไรรู้ป่ะไอ้นี่พอดีผมไปหาซื้อมาเนี่ยมันง่ายในการใช้เพราะว่า
ค่ะใช่ ไม่ต้องคอยกวาดเอาเศษชาขึ้น
แล้วมันถูก
ค่ะ
มันถูกเราไปหูไปซื้อผมเป็นคนที่ชอบชาสารพัดอย่าง
ค่ะ เหรอ
มันจะมี breakfast ชา
โอ้โห
lunch ชาแล้วก็ดินเนอร์ชา
ค่ะ โอ้โห ต่างกันอีก
ต่างกันเยอะไว้ไว้ไว้
ได้ค่ะ เดี๋ยวมาอีก
รายการหน้าเชิญเรามา
แหมชั่วโมงเดียวพูดไม่หมดแน่นอน
breakfast ชากันมันจะต้องกินยังไงชิมยังไงนะครับนะ
เอาเลยค่ะ ใช่ต้องมีของว่างมีอะไรด้วยนะฮะค่ะ
โอเคเมื่อกี้ได้ชาเขียวชาแดงชาดำแล้วชาไปหมดแล้วไม่รู้ตอนนี้ลอง
<laughs> ไปหมดค่ะ ก็มีชาจากถุง
ลอง ลองชาจากถุงตัวนี้ดูบ้าง
ชาจากถุงนะคะ ที่หลายๆคนก็ดื่มกันอยู่นะคะขออนุญาตนะคะ
อ่ะ ชาจากถุง นะครับ อ่ะลองดูลองชาจากถุงตัวนี้ดู
ดมก่อน ดมก่อน ได้บ้าง
นะครับ
กลิ่นได้บ้าง อื้อหือ ขมมาก
โอเค อ่ะวางวางพอแล้ววางวางวางขอยืมขอยืมแก้วของ
อืม <laughs> ค่ะ ได้ค่ะ
น้องอุ๋ยมานะ
ได้ค่ะ
ผมจะเทแก้วน้องอุ๋ยทิ้งอันนี้
อ่า
นะครับ
นี่เป็นแก้วเปล่าละ ค่ะ
ทีนี้มันจะมีชาที่ใส่ถุงเนี่ย
ค่ะ
ในต่างประเทศเนี่ยเขาจะเอาชา แดงหรือชาดำเนี่ย
ค่ะ
ไปเข้าสู่กระบวนการอบ
ให้แห้งอย่างเงี้ยเหรอคะ
แต่ว่าก่อนอบเนี่ยเขาจะล้างก่อน
อ๋อ
แล้วก็ใส่ถุง
สวยงามเลย
ถุงใบเนี้ย
ค่ะ
เฉพาะถุงอย่างเดียวเนี่ย
ค่ะ
ร้อยบาท
โอ้ ทำไมต้องแตกต่างกันขนาดนั้นคะ นี่ถุงอย่างเดียวยังไม่รวมชาเลยนะคะเนี่ยเนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหมคะ
ยังยังไม่รวมชายังไม่รวมชา
เป็นลักษณะเหมือนมุ้งโปร่ง
วันนี้เราพูดเรื่องน้ำในงานโภชนะบำบัด
ๆ ค่ะ
เราอยากให้คนกลับมากินน้ำ
เนาะ แล้วกินยังไงให้ได้ประโยชน์สูงสุดด้วยนะคะ
อ่าแต่ว่าที่เอาชามาให้ดูเนี่ยก็เพราะว่าบ้านเราเนี่ยมีทั้งชาตะไคร้ชาใบเตย
เยอะเลย
ซึ่งนี่ผมก็ไปหยิบชาของจีนมาให้ดู
ที่มีอยู่นะคะทั่วไป
จะได้รู้ว่า
กินยังไงดีเออ
ถ้าเออวันหลังเราเปิดสัมมนากันไหม
นะ เรื่องชาล้วนๆเลยนะ
สัมมนาฟรีๆสำหรับ
ค่ะ
รายการโภชนะบำบัด
ค่ะ
มากินน้ำกัน
เนาะ กินให้มันมีประโยชน์
กินยังไงให้มีความสุขอ่ะ
โอ้ ใช่ใช่ใช่
เมื่อกี้นี้ชาทั้งหมดเลยเนี่ยนะครับนะว่าอร่อยแล้วนะ
ค่ะ ถุงนี้เฉพาะถุงร้อยกว่าบาท
ชาตัวนี้ถุงนี้เฉพาะถุงเนี่ย ร้อยกว่าบาท
มาดูกันสิมันจะแตกต่างกันยังไง
อ่ามาดูกันที่มันจะแตกต่างยังไง
เออ
เดี๋ยวผมจะดูว่าคุณอุ๋ยจะแบบ
<laughs>
ตาสว่างแล้วก็บอกอุ้ยจานไปเอาชาอะไรมามันอร่อยอร่อยขนาดไม่ได้ใส่เลยเลยนะ
ทำไมสีมันต่างกันจังเลยอ่ะ
แล้วชานี้ชงได้
หลายครั้งไหมคะ
ประมาณยี่สิบแก้วเก็บไปก่อน
โอ้ ถึงว่าถุงแพง
อ่ะของแพง
<laughs> มีผลขนาดนั้นเลยเหรอคะ แค่ถุงเปลี่ยนจากกระดาษเป็นถุง
มีผล แค่ถุง ถูกต้องลองดูดิ
กลิ่นมา เอ้าเดี๋ยว
ชัดเจนไหม
อย่างเดียวกันปะเนี่ย อย่างเดียวกันปะเนี่ย ทำไมล่ะ ทำไมล่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว แล้วไม่มี ไม่มีเศษชาให้ต้องแบบมากันกันด้วยคะ
ไม่มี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 นะครับ
อืม อาจารย์ รสชาติก็มา
รสชาติเป็นไงฮะ
ทำไมอ่ะ เดี๋ยว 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 มันไม่ฝาด
รสชาติเป็นไงครับ
มันไม่ฝาด มันไม่มีอะไรแบบมาเตะมาแบบสะดุดอารมณ์เรา
เอ่อผมขออนุญาตอันนี้เพราะว่าผมก็สะดุดอารมณ์เหมือนกันผมก็อยากกินชาอร่อยอร่อยเหมือนกันนะครับ
อืม
นะฮะ
เออ แปลกดีค่ะ คุณผู้ชม มันรสชาติมัน คือ มัน มันนวล นวล นวลกว่านะ แต่ว่ามันไม่ ไม่ขนาดชาเขียวนะ แต่ว่า เดี๋ยวขออีก ขออีก
ผมว่าเป็นรายการที่
อืม
ที่ดีมากเลยเนาะที่เราสองคนได้มานั่งคุยกันตรงนี้เนาะ
แล้วให้คุณผู้ชมเขากลืนน้ำลายเอื้อกเอื้อกอิจฉาเรานี่เหรอคะ <laughs> ใช่ค่ะ
เอ่อ มีสีสันนี่ ชามันไม่ใช่ว่า
ไม่ได้มีแบบอย่างเดียวในโลกนะนี่มันขนาดนี้
มันไม่ การดื่มน้ำการดื่มน้ำชาเนี่ย
ค่ะ
ใบเตยตะไคร้
อ่า ค่ะ
นะครับบ้านเราจะมีสมุนไพรเยอะแยะมากมายแต่กระบวนการที่จะนำมาใช้
เยอะแยะที่นำมาทำชา เออ อย่างนั้นมากกว่า
นะครับ ถ้าสามารถ
ค่ะ
เข้าสู่กระบวนการตรงนี้ได้นะ
อู
ผมยืน้ยันเลยว่าไม่ว่าจะเป็นแค่ใบเตย
เอามาหั่นหั่นตากแดดนะคะ เพื่อจะเตรียมการเป็นชาเนี่ย
มันจะต้องอบ
อ๋อ มันจะได้คุณค่าขนาดนี้
อ่ะเราชนกันนิดนึง
ปิ้ง โอ้คุณผู้ชมค่ะ
น่าเพื่อความสุข
อือหือ
โอ้
โอ้โห
มันมันพอมันจิบเข้าไปแล้วเนี่ยเนาะ
เออแปลกเนาะ
มันทำให้คอ
คอมันโล่ง
โล่งปากสว่าง
จมูกโล่ง แบบว่ามัน มันรู้สึกมีความเติมเต็มอ่ะ มัน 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 มันเฟรชอ่ะ มันแบบเหมือนกับสดชื่นขึ้น แล้วก็กระปรี้กระเป๋ายังไงก็ไม่รู้อาจารย์ทำไมอ่ะ
ผมผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า
งงงงงง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ทุกอย่างที่ทำตรงนี้นะมันไม่ได้เกี่ยวกับอะไรเลย
ค่ะ
มันเกี่ยวกับน้ำร้อน
อ้าว เดี๋ยวสิอุตส่าห์บิ้ว
มันเกี่ยวกับน้ำร้อน
ไม่แต่หนูก็รู้สึก มัน มันรู้สึกจริงๆแต่หนูเนี่ย
มันเกี่ยวกับน้ำร้อนไง
นึกว่ามันมาจากชา
ไม่เลยมันมากับน้ำร้อนเลยเพราะ
คือจริงๆก็อะไรผสมก็ได้เหรอคะอาจารย์
อะไรผสมก็ได้
เอาโถ
แต่คุณก็ให้ได้น้ำเดือดเท่านั้นเอง
มา คุณผู้ชมคะอาจารย์เขากำลังจะบอกว่า
พอได้น้ำเดือดเนี่ยใช่ไหมน้ำ
อย่ามโน
ไม่มีมโนเลยเห็นไหมสีสันที่ออกมามันเป็นเรื่องของมัน
มันเป็น feeling
เป็นเป็น feeling แต่ว่ากระบวนการ
ค่ะ คุณประโยชน์อ๋อจากน้ำ
กระบวนการกระบวนการ
ทำยังไงก็ได้ให้คุณได้กินน้ำอุ่นน้ำร้อนนี่แหละ
คุณได้กินน้ำเดือดเดือด คุณได้กินน้ำเดือดเดือดคุณได้กินน้ำเดือดเดือดระหว่างที่น้ำมันเดือดเดือดเนี่ยนะครับรสชาติของน้ำเดือดเนี่ย
โอ้โห อาจารย์ ค่ะ
มันจะเป็นอัจฉริยะ
เท่านั้นเอง
แล้วเมื่อมันเข้าไปรวมตัวกับชา
ค่ะ
ซึ่งมันมี
ประโยชน์
aroma oil มันมีน้ำมันหอมระเหย
อ๋อ
น้ำมันหอมระเหยจากชา
อื
น้ำมันจากชา
ม ค่ะ
น้ำมันจากเมล็ดชา
อ๋อ
ที่สมเด็จพระเทพท่าน
ค่ะ
ทรงทำขึ้นมา
ค่ะ
คนไทยเนี่ยนะครับถ้าหาน้ำมันชา
ค่ะ
น้ำมันจากเมล็ดชา
ค่ะ
มาปรุงอาหารหรือมาทานได้
โอ้โหเลิศ
หรือเอาชา
ค่ะ
ที่มาจากโครงการหลวงเนี่ยนะ
ค่ะ
มา
มาชงในน้ำเดือด
ชงกับน้ำร้อนๆนะค่รับกระบวนการที่ผมบอกว่าไอ้ซองเมื่อกี้เนี่ย
ใช ค่ะ
ร้อยบาทเนี่ยไอ้นี่ก็อันละไม่ถึงร้อยบาท
ค่ะ ชงได้หลายรอบด้วย
ใช้ได้เป็นร้อยปีเลยนะเหมือนกันเลยกิน
ก็ได้เหมือนกันเป็นกุศโลบายที่ทำให้คน
อะดมกลิ่นนะฮะกลิ่นก็ออกมาเห็นไหม
โอ้
เห็นไหมใช่ไหมฮะ
โถอาจารย์ค่ะ เหมือนเล่านิทานแล้วแบบว่าตวัดตอนท้ายเลยว่าจริงๆ นี่เป็นเพียงหนึ่งในหลากหลายวิธีที่จะชักชวนให้คุณดื่มน้ำอุ่น
ถูกไหม
ดื่มน้ำต้มกัน
กระทรวงสาธารณสุขเรามีโรค เอ็น ซี ดี
ค่ะ
เก้าโรคร้ายเบาหวานความดันคอเลสเตอรอลหัวใจมะเร็งโรคความอ้วน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
โรคหลอดเลือดโรคสมองและโรคถุงลมโป่งพอง
ทุกโรคนี้
หนึ่งวันนี้เรายืนยันว่าคุณดื่มน้ำอุ่นได้วันละสองลิตรครึ่งเก้าโรคนี้ก็หาย
ค่ะ นี่ แล้วถ้าใครอยากลดน้ำหนัก
น้ำอุ่น
วันละ
สองลิตรครึ่ง
นี่ ก็ผอมลงเออ
ถูกต้อง
หุ่นดีขึ้น
คนที่เป็นเบาหวานความดันหัวใจ
ค่ะ
ผมยืนยันว่าคุณมีเงินซื้อยาซื้ออาหารเสริมทาน
ค่ะ
เติมเติมอีกนิดนะครับต้มน้ำที่บ้านของคุณ
มันยากจริง ๆ เลยเนอะ
แล้วดื่มน้ำอุ่นหากระติกเก่าๆเนาะ
ค่ะ
หาป้านน้ำชาเก่าๆนะครับ
คลาสสิกจริง
ก็ขอให้แข็งแรง
ๆ ค่ะ
ในปีสองห้าห้าเก้านี้ด้วยการดื่มน้ำให้ได้สองลิตรครึ่งทุกวัน
โอ้โห นี่แหละค่ะ เป็นวิธีง่ายๆนะคะ ที่ดื่มน้ำแล้วเกิดประโยชน์สูงสุด แล้วคุณมาร่วมพิสูจน์กัน ท้าเลยค่ะ ยี่สิบเอ็ด วันหลังจากนี้นะคะ
ช้า
มาดื่มน้ำอุ่นกับเราวันละ สองลิตรครึ่ง
ครับ
แล้วมาดูผลกันนะคะ ได้ผลยังไงคุณผู้ชมส่งมาด้วยนะคะ ส่งมาบอกเราด้วยนะคะ ในไลน์ก็ได้หรือโทรมาก็ได้
ครับ
โอ้ยต้องขอบคุณอาจารย์จริงๆเปิดทางสว่างให้อุ๋ยและคุณผู้ชมมากๆเลยนะคะ
ยินดีครับ
ว่าแค่ของใกล้ตัวค่ะ ใกล้ตานิดเดียวเองแต่มองข้ามไป
ถูกต้อง
ไม่ต้องลงทุนอะไรเพิ่มทุกบ้านมีอยู่แล้วแน่นอนกับการทำน้ำอุ่น
ครับ
ดื่มกันทุกวันนี้นะคะโหขอบคุณอาจารย์จริงๆนะคะวันนี้ค่ะ
ขอบคุณครับผม
นี่เป็นเพียงหนึ่งในเสี้ยวหนึ่งนะคะ ในอีกหลากหลายทางที่จะทำให้โภชนาการของคุณดีขึ้นนะคะแหมวันนี้อาจารย์คะแค่เรื่องหนึ่งก็มันแล้วอะสนุกแล้วอะ
ครับ เวลาเวลามันน้อยเนาะ
แต่เวลามันน้อยอาจารย์ต้องมาอีกนะ
เวลามันน้อย ไม่เป็นไรทุกวันพฤหัสทุกวันพฤหัสก็คงจะพยายามปลีกเวลามา
มาอีกเพราะว่าใช่ค่ะ ได้เลยค่ะ
เพื่อจะมาหาหาเรื่องหาเรื่อง
หาเรื่อง
หาเรื่อง ผมยืนยันว่าฮิปโปเครติสบอกว่าจงใช้อาหารเป็นยา
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
เราป่วยเพราะอาหารเราก็ใช้อาหารในการรักษาโรค
นั่นแหละค่ะ ให้เป็นอย่างนั้นแล้วก็ติดตามกันได้ในโภชนะบำบัดด้วยนะคะ แต่ช่วงหน้าค่ะ เราก็มีสิ่งดีๆนำเสนอคุณผู้ชมด้วย โอ้โห หลายๆคนเตรียมตัวไปต้มน้ำกันแล้วนะคะอ่ะให้เวลาต้มน้ำกันเอ่อต้มน้ำ
ครับ
<laughs> ให้เวลาต้มน้ำกันแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวกลับมาคุยกันใหม่ค่ะโอ้นี่ดื่มมากก็แบบเสียง
<laughs> แน่นอนเลย
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ต้นบุญ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเพื่อสุขภาพ เหมาะสำหรับผู้รักสุขภาพ ลดปัจจัยเสี่ยงต่อการเกิดเซลล์มะเร็ง ด้วยการฟื้นฟูระบบภูมิคุ้มกัน เพิ่มจำนวนเม็ดเลือดขาว ลดไขมัน ลดอาการภูมิแพ้